สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมวรกรรายงานตัวครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับผีกระสือมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวลองมารับฟังกันดูนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเต้ โดยคุณเต้ได้เล่ามาว่า ตัวของคุณเต้เป็นคนที่ชอบเดินทางไปโน่นมานี่ ไม่ค่อยจะได้หยุดอยู่กับที่สักเท่าไหร่ แม้ปัจจุบันจะลดลงบ้างแล้ว แต่ในช่วงสมัยเรียนและทำงานปีแรกๆ นี่แทบจะอยู่ไม่ติดบ้านเลยทีเดียว บางคราวก็ไปที 2-3 อาทิตย์ ถึงจะกลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าในเดือนหนึ่งแทบจะอยู่ไม่ติดบ้านเลย และการที่ได้เดินทางไปไหนมาไหนเป็นประจำนี่เอง เลยทำให้เขาได้พบกับเรื่องแปลกๆ ในท้องถิ่นหรือตามต่างจังหวัดต่างอำเภออยู่เสมอ คุณเต้ได้เล่าว่า ย้อนไปเมื่อสมัยเริ่มทำงานปีแรกๆ ตอนนั้นคุณเต้ได้ลงไปช่วยเพื่อนตกแต่งโรงแรมแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงแรมใหญ่ระดับ 5 ดาว สิ่งอำนวยความสะดวกก็ถือว่าครบครันทันสมัยดี และที่สำคัญค่าแรงก็ยังสูงอีกด้วย คุณเต้ก็เลยรับคำเพื่อนว่าจะลงไปช่วย เพื่อนของคุณเต้จัดการเตรียมเรื่องที่พักเรื่องการเดินทางทุกอย่างให้พร้อม และนัดหมายให้เดินทางในช่วงเย็นของวันนั้นเลย คุณเต้เลือกเดินทางด้วยรถปรับอากาศ และเมื่อเดินทางไปถึง ก็โทรให้เพื่อนมารับที่ท่ารถ วันนั้นทั้งวัน คุณเต้และเพื่อนยุ่งอยู่กับงาน วางแบบคุยกับลูกค้า และก็ตกลงกันว่าจะว่าจ้างช่างมาเพิ่มเติมอีก และในเย็นวันนั้นก็ได้ช่างฝีมือดีสมใจอย่างที่คุณเต้และเพื่อนต้องการ โดยช่างที่หามาเพิ่มเติมได้เลือกเอาช่างในพื้นที่ เพราะสะดวกไม่มีปัญหาในเรื่องที่พักและอาหาร เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว คุณเต้และเพื่อนก็เลยคุยกับช่าง ว่างานต้องการให้เป็นแบบไหน ช่างก็เข้าใจได้โดยง่าย อุปกรณ์ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว แต่ทางเจ้าของโรงแรมได้บอกว่า ขอเวลาเคลียร์ของอีกสัก 2-3 วัน แล้วค่อยเริ่มงานจะได้ไหม ซึ่งคุณเต้และเพื่อนก็คิดว่าดีเหมือนกัน จะได้มีเวลาพักผ่อนและเที่ยวก่อนด้วย และในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังตกลงกันว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันดี ช่างคนหนึ่งก็ได้ชวนให้คุณเต้และเพื่อน ไปเที่ยวที่บ้านของเขาที่ทุ่งสง ซึ่งคุณเต้และเพื่อนก็สนใจแล้วก็ตอบตกลง ทุ่งสงไม่ใช่แหล่งทุรกันดารอย่างที่คิด มีป่าที่ร่มครึ้ม ยาวเหยียดไปสุดลูกหูลูกตา เมื่อเดินทางไปถึง ช่างก็พาไปพักที่บ้านของเขา ตัวของคุณเต้และเพื่อนก็เกรงใจ แต่ช่างเขาก็บอกว่าเขายินดี คุณเต้และเพื่อนก็เลยตกลงกันว่าจะพักที่บ้านของช่างคนนี้แหละ บ้านของช่างเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ตกเย็นก็ไม่ค่อยจะมีใครออกมาจากบ้านแล้ว แต่ละบ้านก็อยู่ห่างๆกัน มีป่าละเมาะเล็กๆ คั่นเป็นระยะ และช่วงที่คุณเต้และเพื่อนเข้าไปนั่นเอง ชาวบ้านก็กำลังตื่นตัวเรื่องผี และผีที่ว่าก็เป็นผีกระสือเสียด้วย โดยมีชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า เมื่อ2-3 วันก่อน มีชาวบ้านคนหนึ่งคลอดลูก แล้วก็มีลูกไฟวับวับแวมแวมมันลอยอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน บางวันก็มีคนเห็นลูกไฟลอยที่นั่นบ้างที่นี่บ้าง และใครเอาเสื้อผ้าแขวนตากเอาไว้ ก็มักจะมีคราบรอยเช็ดปาก ว่ากันว่ากระสือมันเที่ยวไปกินของสกปรก แล้วมันก็จะมาเช็ดปากเอาไว้นั่นเอง คุณเต้และเพื่อนได้ฟัง ก็ได้แต่พยักหน้าตาม จะคัดค้านหรือบอกเขาว่าไม่เชื่อ ก็ดูเห็นท่าว่าจะไม่ดี และในค่ำวันนั้น ทั้งสามหนุ่มก็ตั้งวงกันที่ระเบียงหน้าบ้าน ทั้งสุรากับแกล้มก็มีเพียบพร้อม และยิ่งมีชาวบ้านแถวนั้นมาร่วมวงด้วย ก็ยิ่งสนุกคลึกครื้นกันไปใหญ่ จนเวลา5 ทุ่มกว่า พวกชาวบ้านต่างก็ขอตัวกลับบ้านกัน ช่างเจ้าของบ้านก็เมาหลับ จึงเหลือเพียงคุณเต้และเพื่อน นั่งคุยกันต่อสองคนเท่านั้น จนเกือบจะ2 ยาม ก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นที่รั้วข้างบ้านนั่นเอง เพื่อนคุณเต้ก็บอกว่า คงจะเป็นสุนัขมาคุ้ยหาเศษอาหารละมั้ง แต่เสียงนั้นก็ไม่ได้หยุดลงเลย ทั้งคุณเต้และเพื่อนรู้สึกได้ถึงความผิดปกติ จึงตัดสินใจกันว่า จะลงไปดูให้เห็นกับตาว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ คุณเต้และเพื่อนย่องลงบันไดตามหลังกันมา แสงไฟบนบ้านดับไปหมดแล้ว เพราะทุกคนก็เข้านอนกันหมด เหลือเพียงแค่แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง จนไม่ต้องใช้ไฟฉาย ทั้งสองคน ย่องกันมาอย่างเงียบกริบ เพราะกลัวว่า สิ่งที่เขาจะไปพิสูจน์ว่ามันคืออะไรจะรู้ตัวเสียก่อน ทั้งสองคนเดินอ้อมออกทางหลังบ้าน แล้วไปแอบที่โคนต้นไม้ใหญ่ ใกล้ๆกับจุดที่เขาได้ยินเสียงแปลกๆนั่นเอง และทันใดนั้น เขาก็ได้เห็นเจ้าของเสียงแปลกๆอย่างเต็มตา มันเป็นลูกไฟขนาดย่อมๆดวงไฟโตขนาดลูกส้มเช้ง สีเหลืองอมเขียว สว่างว่าเป็นระยะเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ดูเหมือนมันกำลังลากซากอะไรสักอย่าง คล้ายๆว่าจะเป็นซากสุนัข คุณเต้และเพื่อนถึงกับช็อกก้าวขาไม่ออก เพราะไม่คิดว่าสิ่งที่เขาไม่เชื่อและคิดว่ามันเป็นเรื่องหลอกเด็ก มันจะมีอยู่จริงๆและเขาก็ได้เห็นกับตาโดยที่ไม่ได้ฟังมาจากปากของใคร คุณเต้ตั้งสติ แล้วก็บอกกับเพื่อนไปว่า เฮ้ย เรามาจับผีกันดีกว่าวะ เพราะต่อให้เราไปเล่าให้ใครฟังเขาก็คงไม่เชื่อ เอาตัวเป็นๆนี่แหละไปให้เขาเห็นกัน เขาจะได้เชื่อว่ามันมีจริง เพื่อนของคุณเต้นิ่งไปสักครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นมาว่า จะดีเหรอไปยุ่งกับผีกระสาง ดีไม่ดีพลาดพลั้งขึ้นมา มันจะมากินไส้กินพุงเราไหมเนี่ย คุณเต้เลยตอบกลับไปว่า เฮ้ยจะพลาดได้ยังไง เดี๋ยวเราไปหาอาวุธกันก่อนดิ ที่ใต้ถุนบ้านช่างอ่ะ มีไม้เหมาะๆมืออยู่หลายอันเลย ไปไปไปเอาไม้มา พรุ่งนี้เราได้ดังกันแน่ เฮ้ยสองหนุ่มจับกระสือเว้ย เพื่อนของคุณเต้ได้แต่พยักหน้า แล้วก็เดินตามคุณเต้ไปที่ใต้ถุนบ้านช่าง เมื่อหาอาวุธที่เหมาะมือกันได้แล้ว ทั้งสองคน ก็ไปแอบซุ่มที่โคนต้นไม้เหมือนเดิม ดวงไฟนั้นก็ยังอยู่ ติดติดดับดับลอยขึ้นลอยลงอยู่เป็นระยะ ดูเหมือนมันจะยังไม่รู้ตัว คุณเต้พูดขึ้น ก่อนที่จะพาเพื่อน ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ขึ้น และเมื่อเข้าไปใกล้มากกว่าเดิม คุณเต้และเพื่อนก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เขาเห็น เป็นใบหน้าของหญิงแก่ ผมขาวยาวรุงรัง และก็มีเครื่องในตับไตไส้พุง ห้อยตรงเตงอยู่ พร้อมทั้งมีไฟสีเหลืองอมเขียวกระพริบเป็นระยะระยะ มันกำลังกินซากสุนัขตายอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งเป็นสุนัขของเพื่อนบ้านของช่างนั่นเอง คุณเต้จำได้ว่า สุนัขตัวนี้ถูกรถชนเมื่อตอนเย็น แล้วเพื่อนบ้านของช่าง ก็เอามาฝังไว้แถวๆนี้ พอได้จังหวะ คุณเต้และเพื่อนก็วิ่งเข้าใส่กระสือตัวนั้นทันที โดยที่ไม่ให้มันได้ตั้งตัวเลย ทั้งสองคนเอาไม้ฟาดโดนกันไปคนละทีสองที กระสือตัวนั้นส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะทิ้งซากสุนัขแล้วลอยขึ้นไปบนอากาศ มันก็พยายามที่จะสู้ด้วยการลอยวนไปวนมา พุ่งเข้าใส่คุณเต้ที เพื่อนคุณเต้ที พร้อมทั้งส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่ากลัว เฮ้ยมันสู้ว่ะ ระวังตัวด้วย คุณเต้ตะโกนบอกเพื่อนของเขา ทั้งสองหนุ่มสู้กับกระสืออย่างสุดกำลัง ส่วนกระสือเองก็ไม่ยอมเช่นกัน การต่อสู้กินเวลาไปสักพักหนึ่ง ก่อนที่กระสือจะลอยสูงขึ้น พร้อมทั้งแยกเขี้ยวด้วยความแค้น แล้วก็ลอยหนีไป โดยมีคุณเต้และเพื่อน พยายามที่จะวิ่งตาม ขณะที่คุณเต้และเพื่อนกำลังจะวิ่งตามกระสือไปนั่นเอง ช่างก็วิ่งลงมาจากบ้าน พร้อมทั้งออกปากถามคุณเต้และเพื่อนว่า ลงมาทำอะไรกัน เกิดเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ เสียงดังไปถึงบนบ้านเลย คุณเต้และเพื่อนก็เลยเล่าให้ช่างฟังว่า เขาได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ที่ข้างรั้วบ้าน ก็เลยลงมาดู แล้วก็เจอกับกระสือที่ชาวบ้านได้เล่าให้ฟังเมื่อเย็นนั่นเอง เขาทั้งสองคนพยายามที่จะจับกระสือตัวนั้น เพื่อจะได้เป็นข่าวและเขาสองคนก็จะได้ดัง ในฐานะของผู้ที่จับกระสือได้ เมื่อช่างได้ยินดังนั้น ก็ตกใจมาก แล้วก็ถามคุณเต้กับเพื่อนว่า จะจับเขายังไง ไปทำอะไรกับเขาบ้างเนี่ย คุณเต้กับเพื่อนก็เลยเล่าให้ช่างฟังโดยละเอียด ว่าเขาทั้งสองคนไปเอาไม้จากใต้ถุนบ้านช่างนั่นแหละ ไปไล่ตีกระสือ หวังจะให้มันสิ้นฤทธิ์แล้วก็จับตัวมันได้ ช่างได้ยินดังนั้น ถึงกับหน้าถอดสี แล้วรีบเรียกให้ทั้งสองคนขึ้นมาบนบ้านโดยเร็ว เมื่อขึ้นมาบนบ้าน ช่างก็ได้บอกกับคุณเต้และเพื่อนว่า รู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรลงไป กระสือตัวนี้น่ะ อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว เขาก็อยู่ส่วนเขา ไม่เคยมายุ่งวุ่นวาย สร้างปัญหาให้กับคนอย่างเรา ไม่เคยมาลักกินเป็ดไก่สัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน เขาก็จะกินแต่สัตว์ที่ตายแล้ว แล้วก็พวกของสกปรก สิ่งปฏิกูลทั้งหลายแหล่เท่านั้นเอง อาจจะมีบ้างที่มาเช็ดปากกับเสื้อผ้าของชาวบ้านที่ตากไว้ แต่ชาวบ้านแถวนี้ เขาก็รู้และปรับตัว ด้วยการไม่ตากเสื้อผ้าไว้นอกบ้านเวลากลางคืน ชาวบ้านแถวนี้ก็ใช้ชีวิตกันแบบสงบสุข คนอยู่ส่วนคน ผีอยู่ส่วนผี ไม่เคยทำร้ายกัน แล้วคุณเต้กับเพื่อนไปทำร้ายเขาแบบนี้ ถ้าเกิดผีกระสือตัวนั้นมันแค้นขึ้นมา แล้วมาไล่กินตับไตไส้พุงชาวบ้านหรือสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านขึ้นมาล่ะ ชาวบ้านเดือดร้อนแน่ คุณเต้และเพื่อนได้ยินดังนั้นก็ถึงกับสลดไปเลย เขาไม่รู้เลยว่า สิ่งที่เขาทำด้วยความคึกคะนอง อาจจะเกิดผลเสียกับชาวบ้านที่นี่ เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการของเขา และความคึกคะนองตามประสาของเขานั่นเอง คุณเต้ได้ถามช่างว่า ในเมื่อผมทำผิดไปแล้ว จะมีวิธีไหนบ้างที่จะแก้ไขได้ ช่างก็ได้ตอบมาแค่ว่า ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเหมือนกัน แถมไม่รู้ด้วย ว่ากระสือตัวนั้นเป็นใครแล้วอยู่ที่ไหน ตอนนี้รีบปิดบ้านเข้านอนกันเถอะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน และในระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังนอนกันอยู่ ก็มีเสียงเหมือนมีอะไรมาชนหน้าต่าง ดังเป็นระยะระยะตลอดทั้งคืน สร้างความหวาดกลัวให้กับคุณเต้และเพื่อนเป็นอย่างมาก ช่างก็เลยได้พูดขึ้นว่า เขาคงแค้นและเอาจริงแน่ๆ ปิดหน้าต่างให้ดีนะลงกรอนให้หมดทุกบานประตูด้วย เช็คให้แน่นหนารอบคอบ รอให้เช้าก่อนแล้วเราค่อยไปหาวิธีแก้ไขกัน ในรุ่งเช้าวันนั้น คุณเต้ตื่นก่อนคนอื่น คุณเต้ได้ลุกขึ้นมา แล้วไปล้างหน้าที่โอ่งตรงบันไดหน้าบ้าน ในระหว่างที่ล้างหน้าอยู่นั่นเอง สายตาของคุณเต้ก็เหลือบไปเห็นกับหญิงแก่คนหนึ่ง มายืนอยู่ที่ข้างรั้วบ้าน ใบหน้าของแกมีรอยฟกช้ำอยู่หลายแห่ง คุณเต้ตกใจมากแต่ก็ยังไม่ทันจะพูดอะไรออกไป หญิงแก่คนนั้นก็ชี้นิ้วมาที่คุณเต้และพูดขึ้นว่า พวกมึงเป็นใคร มาทำกูทำไม กูไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้มึงเหรอ ตอนแรกกูนึกว่าเป็นไอ้บ้านเจ้าของบ้าน เป็นพวกมึงนี่เอง กูไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร กูก็อยู่ของกู หากินตามประสากู ในเมื่อมึงทำกับกูแบบนี้ กูจะฆ่าให้หมดหมู่บ้านเลย กูจะกินตับไตไส้พุงพวกมันให้หมด จะไม่ให้เหลือไว้สักคน พวกมึงมาทำกูก่อนนะ จะหาว่ากูใจร้ายไม่ได้ คุณเต้ได้ยินดังนั้นก็ตกใจมาก และเมื่อตั้งสติได้ ก็เลยพูดกับหญิงแก่คนนั้นไปว่า ผมขอโทษครับ มันเป็นความผิดของผมเองที่ผมคึกคะนอง อยากจะจับกระสือ ชาวบ้านคนอื่นไม่เกี่ยว ถ้าจะทำร้ายให้มาทำร้ายผมแทน เพราะผมเป็นตัวต้นคิด เป็นตัวต้นเรื่องที่ทำร้ายยาย และถ้ามันจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ยายหายโกรธก็ขอให้ยายบอกผมเถอะ ผมจะจัดการทำให้ หญิงแก่คนนั้นนิ่งเงียบไปสักครู่หนึ่ง แล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น เย็นนี้เองหาเป็ดกับไก่มา เอามาวางไว้ที่ข้างรั้วบ้านที่เองตีข้านั่นแหละ คืนนี้ข้าจะมากิน แล้วเองก็อย่ามารบกวนข้า จากนั้นรุ่งเช้าเองก็ไสหัวออกไปจากหมู่บ้าน อย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีก ถ้าข้าเจอเองอีกเมื่อไหร่ ข้าไม่เอาเองไว้แน่ แล้วหญิงแก่คนนั้นก็เดินจากไป เมื่อเพื่อนของคุณเต้และช่างตื่นขึ้นมา คุณเต้ก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่ได้พบเจอเมื่อตอนเช้าให้เขาฟัง คุณเต้เล่าว่า ตอนแรกเขากลัวมาก แต่ก็ใจดีสู้เสือ ลองเจรจากับยายคนนั้นดู แล้วก็ได้ผล แล้ววันนั้นคุณเต้ก็ได้จัดแจงเตรียมของที่ยายคนนั้นขอ แล้วเอาไปวางไว้ที่รั้วข้างบ้านตามที่แกสั่ง ในค่ำของวันนั้น เขาก็ปิดบ้านอยู่กันเงียบกริบ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนหญิงแก่คนนั้น และในกลางดึกคืนนั้น ก็มีเสียงดังมาจากรั้วข้างบ้านเหมือนเดิม คุณเต้และเพื่อนก็เข้าใจว่า หญิงแก่คนนั้นคงมารับของตามที่เขาขอไว้แล้ว ทั้งคู่จึงเข้านอนด้วยความสบายใจ และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง คุณเต้และเพื่อนก็รีบเดินทางออกจากหมู่บ้านนี้ทันที และก็ไม่คิดจะกลับมาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกเลย เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ฟัง คนอยู่ส่วนคน ผีก็อยู่ส่วนผี ไม่ยุ่งเกี่ยวกันจะดีที่สุด ท่านผู้ฟังคิดเช่นนั้นไหมครับ ยังไงก็คอมเมนต์เล่าให้ผมฟังบ้าง มีเรื่องอะไรอยากให้ผมนำมาเล่าอีก ก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆได้รับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ